สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction ฟัง KPOP
ครับ
อืม
กับอีกหนึ่งศิลปินที่ต้องเรียกว่าเออเป็นคนไทย
อ่า
อืม
เนาะที่ไปโด่งดังในประเทศเกาหลี
ใช่
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือปล่อยเป็นตัวเป็นโซโล่มินิบัมมา
โซโล่มินิอัลบั้มอืม
นะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า riBBon นั่นเองนะจากน้องแบมแบมเออก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆ
อ่า ครับผม แบมแบม อืม อืม
ใช่
เนาะก็เดี๋ยวไปดูตัว
ใช่
MV เพลงนี้เลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอ
ดอกไม้
เป็นดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับ โหตาสวยมาก
สวยเนาะ
จริง
อู้ชอบสีผม
โอ้ สีดี เสื้อผ้าดี
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย น่ารัก
ลูกแมว
แบมแบมกล่อง
แบมแบม กล่อง
เมโลดี้เพลงมันในนี่ดีนะ สนุกดี
เออชอบแบบแบบลุคนี้
อืม
น่ารัก
น่ารักน่ารักมาก อ๋อ มีเต้นแบบพาเต้นคู่ด้วย
เหมือนเป็นอยู่ในกล่องเลยเนาะ
เออ อยู่ในกล่อง เฮ้ยน่ารัก เรเบนเดเบรน
ชอบชอบอะไรที่การมีแบบ backup แบบชายหญิงอะเออ
เออ อู้ฮุกดี
ริบอน
ดีบอย
รีบอน
อ้าว ไม่ยอมเต้น
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย น่ารัก
เฮ้ยน่ารัก แฝด
เหมือนได้เห็นแบบหลากหลายลุคเนาะ
เออ
อุ้ยชอบเสื้อผ้าจัง
ใช่เสื้อผ้า
เนาะเสื้อผ้า
อืม
ดีดูดิดูดิเสื้อหลุยส์วิตตองอะอย่างเงี้ย
สวยมาก ใช่
เนี่ยชุดนี้สวยมากเลย
เวอร์เลิศ
เออสวย
เหมือนเป็นสีเลอะอะ
เออ เป็นสีแบบเลอะๆอะไรเงี้ย มันสีตกอ่ะ มันสีแบบ
อืมแต่สวยสวย
แต่สวยมากอ่ะ
เป็นศิลปะไง
เออศิลปะ
ใช่
backup สนุกกันเชียว
โอ้ โห ชุดเยอะมาก
อืม
ฮุกดีมากเลยอ่ะ โคตรชอบท่อนฮุกเลย ปรึปรึ
<laughs> เออท่านี้น่ารัก
น่ารัก
แหม backup บางคนก็คุ้นหน้านะเนี่ย
อ๋อ
ใช่
น้องน่ารักจังเลยเพลงนี้
โอ้โอ้
โอ
โอ้้
โหกล่องเยอะมาก
น่ารัก
อ๋อเหมือนอยู่ในกล่อง
โอ้
ถึงตึงตึง
เป็นดอกไม้อะ
น่ารัก riBBon เป็น first mini album นะของแบมแบม ชอบชุดนี้มากเลยอะจริง
อืม
จริงสวย
ชุดนี้ก็
นี่นี่ก็
ชุดนี้ก็
สวยนี่ก็
ชอบนี่ก็ชอบ
สวย
ชอบ
เขาแบบเขาแต่งชุดลุคอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมากเข้ามากอ่ะ
เข้า
เฮ้ย
love
โหชุดนี้ก็
love end credit แบบนี้มาก
เนาะ
สวยเนาะ
เออสวย
เหมือนให้เห็นเบื้องหลังไปด้วย
อันนี้ต้องถ่ายทีละคน
อ่ะแต่ละคนถ่ายแยก
อ๋ออันนี้เป็นตารางหมากรุก
อ่า ห้องแบบต้องเล็กมากๆเลยนะ โอ
โอ้โห้
ยน่ารัก
น่ารัก
น่ารักมาก
มากจริงๆแล้วก็ชอบเพลงพี่ชอบเพลงชอบท่อนฮุกมันแบบฟังแล้วมันเพลินมันติด
อืมอืม ฟังสบาย
เมโลดี้มันแบบว่าสนุกแล้วก็ฟังง่ายอะไรอย่างนี้เออ
หูฟังสบายๆเออ ใช่แล้วมันเข้ากับตัวสีของโทน เอ็ม วี ด้วยนะ
อืม
อืม
เอ็ม วี ก็จะมีความสดใสเยอะ
อืมใช่
แล้วก็ไหนจะเรื่องชุดอีก
ใช่ชุดเยอะ
อ่า
ชุดหลุยส์วิกตองที่เป็นที่เป็นแบบสีตกเลอะๆอ่ะ
ที่เป็นแบบเลอะๆเออ
เออชอบ
คือสวยมากเป็นแบบมันมัน
สวยมากอืม
art อะมันดีอะแล้วแบบเวลาน้องมาใส่คือแบบเข้ากับน้องมากเลยอะจริงคอนแทคเลนส์น้องคือแบบสวยมาก
เออ ขึ้นเนาะ น่ารักทุกลุคเลย
เปิดมาเห็นตาน้องแบบโอ้โห
โอ้
ตาสวยตาสวย
ตาสวยมากจริง
คือพอเขาแต่งลุคนี้แล้วแบบดูดีอ่ะทั้งทรงผมสีผมอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออ
เออเสื้อผ้ามันเข้าอืม
มันมันเข้ากันหมดทุกอย่างกันหมดเลยมีบางมุมเห็นน้องแล้วพี่นึกถึงนี่ด้วย
อืม
เหมือนนึกถึงมาร์กอะ
อ่าคล้ายๆคล้ายๆ
อ่าอ่าค่ะเออบาง
เออมันจะมี
เออ
มุมคล้ายบางมุมคล้ายใช่
ภาพบางมุมนะแบบนึกถึงแบบนึกถึงมาร์กเลยขึ้นมาทันทีแล้วก็คอนเซปต์ดี
อ่า
อ่า
อืมคอนเซปต์ดีแต่จริงๆอะเรื่องเราแอบไปอ่านมาเรื่องเขาค่อนข้างเจาะลึกมากเขาบอกว่า
คอนเซปต์ดีมากดีมากจริง อ๋อ อะยังไงซิไหนเล่า
เขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมีแรงบันดาลใจมาจากเทพปกรณัมกรีกแพนโดล่า
อืม
คือกล่องที่เราเห็นน้องเปิดตอนแรก
อ่า
เอ่ออันนั้นอ่ะคือเหมือนกล่องแพนโดล่าที่แบบว่า
อ่า
ความชั่วร้ายจะออกมาแบบทำร้ายโลก
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อะไรประมาณอย่างนี้เออ
อ่า
แล้วเหมือนตัวแบมแบมเองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นความหวังอ่าก็คือเปรียบตัวเองเหมือนเป็น
อืม
riBBon เออ
อ่าอ่า
ที่จะมาสร้างเอามาผูกใหม่เป็นความหวังสร้างให้โลกใหม่ตอนหลังที่เราจะเห็นมีคนเยอะๆเอออะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนแบบแบบจะมา
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าอ่า
เป็นความหวังแล้วก็สร้างความสุขให้คน
อ๋
อะไรอย่างนี้เออตอน
อืม
อ
หลังอย่างนี้เออ
เอ้ยความหมายดี
เออ
เออ
ก็เปรียบเหมือนน้องแบบเป็นความสดใส
อืมใช่
ที่ซ่อนอยู่ที่แบบแจกจ่ายให้หลายๆคน
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนตอนสุดท้ายที่เป็นกล่องแพนโดล่าเยอะๆแล้วก็มี riBBon ผูกทุกอันทุก
ใช่
อ่า
อันทุกอัน
ตอนแรกอะกล่องข้าง
ใช่
เออ
ในมันจะเป็นควันแล้วก็สีดำใช่ไหมแต่
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
ตอนหลังเปิดมาจะเป็นดอกไม้แล้วเออ
อ่า
เออ ก็เหมือนเปลี่ยนใหม่
เป็นความสดใส
เออ
เป็นความสดใสแทน
อ่า
เอ้ย คอนเซปต์ดีมาก
ดีดีดี
อืมเลิศเลิศเลิศ
จริงพอเรารู้ความหมายแล้วแบบเลิศมากจริงๆ
เออ
ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ก็เป็นเป็นเพลงแรกของน้องด้วย แล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเองได้ฟังน้องร้องเพลงมากขึ้น
อืม
ถ้าปกติตอนอยู่ GOT เซเว่น ก็จะแบบว่าเป็นแรป
ไปแล้วอืมจริง
ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่อันนี้ก็จะแบบได้แบบว่ามี part ร้องเยอะขึ้นแล้วแบบเฮ้ยร้องแบบร้องดีมากเลยอะ
อ่ะฮะ อืม
น่ารักและเข้ากับน้องจริงๆนะครับ
ครับ
โอเคนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ R Reaction Music Video เพลง riBBon
riBBon
อ่าจากน้อง
หรือเวลาร้องน้องจะร้องว่า riBBon
riBBon เออ
ริบบอน
อ่า
เป็นว่าน่าจะออกได้สองเสียงแล้วมั้งถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่า ก็อันนั้นเป็นเป็น MV ของน้องแบมแบมนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝาก แฮชแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา สามคนขอตัวลาไปก่อน แล้วก็กลับมาอีกทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ